จะขอกระเตะโอ้ยสามหนุ่ม
โอ้วัยรุ่นวัยรุ่น โอ้
ระวังนะระวังนะ ไปบ่ได้ดอกมือแข็งเกเรแล้ว
โอ้วัยรุ่นโอ้ โอ้
อ่าตอนนี้กำลังโชว์ค่ะถอดเสื้อนะคะ ถอดเสื้อโชว์โอเค
เดี๋ยวมึงลงมาขอไทยอีกนะครับขอไทยอีก
อ่า อ่าตอนนี้ อ่าภาพหายาก
ครั้งเดียว
หนึ่งปีมีครั้งหนึ่ง โอ้ สุดยอดค่ะสุดยอด
นี่นะครับของ
สุดยอดมากสุดยอด
จะขอกระเตะโอ้ยสามหนุ่ม
โอ้วัยรุ่นวัยรุ่น
โ
โอ้
ระวังนะระวังนะ ไปบ่ได้ดอกมือแข็งเกเรแล้ว
โอ้วัยรุ่นโอ้ โอ้
อ่าตอนนี้กำลังโชว์ค่ะถอดเสื้อนะคะ ถอดเสื้อโชว์โอเค
เดี๋ยวมึงลงมาขอไทยอีกนะครับขอไทยอีก
อ่า อ่าตอนนี้ อ่าภาพหายาก
ครั้งเดียว
หนึ่งปีมีครั้งหนึ่ง โอ้ สุดยอดค่ะสุดยอด
นี่นะครับของ
สุดยอดมากสุดยอด
จะขอกระเตะโอ้ย